คนเราจะแต่งงานทั้งทีเนี่ยคือครั้งเดียวในชีวิตต้องเอาให้ดีที่สุดแต่งงานครั้งหนึ่งเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่ต้องเตรียมครับ
อืมเอาถูกต้อง โอ้ทุกอย่างเยอะแยะเสื้อผ้า
โอ้สถานที่เออ
สถานที่ แล้วก็
การ์ ดเชิญ
จะเชิญใคร
ถูก
อาหารการกิน
บ้าง
แต่ว่า
โอ้
เออ
เดี๋ยวนี้มันสะดวกตรงที่ว่ามีบริษัทที่เขารั
อ๋อนี่ไง
บจัดการทั้งหมดเลยครบวงจร
เขาบอกว่าเหมือนเป็น organizer มาที่เดียวครบเลยจะถ่ายรูปจะพรีเวดดิ้งอะไรต่างๆ
ค่ะ อืม
ปรากฏว่าเนี่ยครับคุณผู้ชม 31 คู่ที่เขาบอกว่าไปจ้าง organizer เจ้านี้เนี่ยเทครับพอถึงวันจัดงานแต่งเอาปรากฏว่าเทเขาครับผู้เสียหายนะครับเป็นคู่บ่าวสาวเนี่ยครับอย่างที่บอกไปประมาณ
ฮะ
31 คู่ครับแต่ละคนก็มีพื้นเพที่อยู่อาศัยเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะครับอยู่แต่ละจังหวัดกันเมื่อวานนี้รวมตัวกันเลยครับมาร้องทุกข์กับทนายรัชพลสิริสาครถึงที่สำนักงานที่จังหวัดนนทบุรีเพื่อร้องทุกข์แล้วก็ขอคำปรึกษาเรื่องของด้านกฎหมายครับนางสาวปานปริยาศรีจันทร์เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวแทนผู้เสียหายบอกว่าเธอเองตกลงปรงใจว่าจะแต่งงานกับชายคนรักครับมีกำหนดจัดงานวันที่
ค่ะ
1 พฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ทีนี้ก่อนถึงวันพิธีช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็ตกลงกันว่าจะจ้างออร์แกไนเซอร์จัดงานแต่งงานให้เพื่อความสะดวกครับแล้วก็ไปค้นเจอออร์แกไนเซอร์รายหนึ่งปรากฏบนหน้าเพจ Facebook เนี่ยครับมีการรีวิวภาพการจัดงานสวยงามอลังการดูแล้วน่าเชื่อถือนะมีโปรโมชั่นที่น่าสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดกับหญิงคนหนึ่งนะครับคือเขาใช้ชื่อเล่นยอยักษ์นี่แหละครับแล้วก็นัดแนะเข้าไปดูสถานที่จัดงานตกลงเลยว่าจ้างให้จัดงานเช้างานเย็นแล้วก็โอนเลยค่าจัดงานไปให้ 51,400 บาท
อือหือ
ตอนนั้นเนี่ยยังสามารถที่จะติดต่อสอบถามความคืบหน้างานได้ตลอดเวลาครับทีนี้ปรากฏไปเห็นโพสต์ของบุคคลคนหนึ่งโพสต์ประจานออร์แกไนเซอร์รายนี้ลงตามโลกออนไลน์บอกว่าโกงค่าจัดงานแต่งงาน
ค่ะ
จากข้อความที่ปรากฏขึ้นเธอเองก็เอ้าสงสัยละจริงหรือเปล่า
อืม โอ้
โอ้แล้วถือโอนไปแล้วเนี่ยครึ่งแสนน่ะยังไงดีก็เลยโทรไปสอบถามหญิงที่เป็นเจ้าของ
อืม
organizer นะครับก็ได้รับคำชี้แจงกลับมาว่าเห็นโพสต์แล้วแต่เจ้าของงานยังจะจ้างให้เธอจัดงานต่อไปครับหลังจากนั้นไม่สามารถติดต่อ organizer รายนี้ได้อีก
ตายละยุ่งใจแล้วล่ะทีเนี้ย
ก็โอ้โหต้องไปหารายใหม่ครับแล้วสุดท้ายทราบว่ามีคู่บ่าวสาว31คู่ตกเป็นเหยื่อเหมือนกับคู่ของเธอนะครับ
รวมยอดทั้งหมดอะค่ะที่หนูโอนไปให้เขาอะจะอยู่ราวๆประมาณ 51,400 ที่เสียหายแล้วเขา ในระหว่างที่โอนเนี่ยเขาก็มีการทักหามาบ้างเปลี่ยน organize จ้างใหม่หมดเลยทุกอย่างทั้งงานเช้าและงานเย็นจ่ายใหม่หมดทุกอย่าง ประมาณ 80,000 กว่าบาทค่ะตอนแรกสงสารเขานะว่าเอ้ยที่เราเห็นในรีวิว ว่าเขาทำพลาดอะไรเงี้ยเราให้โอกาสเราสงสารแต่ว่า พอมาเจอหลายๆเคสหลายๆคนเรารู้สึกแบบ เอ้ยทำไมเป็นคนแบบนี้คือทำไมถึงหากินแบบนี้
โอ้นี่แหละ
อืมตายแล้ว
คำถามเดียวกันเลยทำไมถึงหากินแบบนี้
อืม
คือบางคนบางคู่เนี่ยเขาเก็บเงินกันแบบโอ้โหมาอย่างยาวนานเลยนะเก็บหอมรอมริบคือกว่าจะได้เงินมาจัดงานแต่งครั้งหนึ่งเนี่ยให้เป็นหน้าเป็นตาเป็นเกียรติกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับ
ที่จัด คือหนูไม่รู้ว่า
คือเช่นเดียวกับนางสาวสุพรรณีศรีบุรินทร์ครับเป็นชาวจังหวัดเลยเธอบอกว่าจากการพูดคุยเนี่ยดูน่าเชื่อถือนะ
เขาเหมือนเป็นเหมือน
ค่ะ
แล้วก็ทำตัวสนิทสนมเป็นกันเองด้วยเธอก็เลยพึงพอใจที่จะให้หญิงคนนี้เนี่ยจัดงานแต่งงานให้แต่ว่าจัดไม่ใหญ่มากในแพ็กเกจเนี่ยมันมีจัดหาวงดนตรีมาแสดง
โอ้อันนี้ดีเลย
ดีนะมีอาหารนะแล้วก็มีหาชุดตรวจ
อา
ATK ไว้สำหรับแขกที่มาร่วมงานด้วย
ค่ะ
โดยทีแรกตกลงจ่ายค่ามัดจำเนี่ย 70% เลยนะต่อมาเนี่ยหญิงคนนี้ขอจ่ายเต็มจำนวนเลย 100% เป็นเงิน
โอ้โฮ
75,200 บาทแต่สุดท้ายถูกหลอกครับพอถึงวันแต่งงานปรากฏว่าอ้าวหญิงคนนี้นี่เงียบหายไปแล้วติดต่อไม่ได้อีกเหมือนกันครับ
แล้วแต่งไม่แต่ง
ในค่านี้ก็จะมีค่า organize ค่าโต๊ะจีนค่า วงดนตรีแล้วก็พอดีว่าหนู บ้านหนูจะจัดงานเล็กๆที่บ้านที่แล้วหนูกลัวห้องน้ำไม่พอพี่เขาก็เสนอว่าพี่มีเพื่อนทำงานอยู่เทศบาลนะเดี๋ยวพี่ลองติดต่อให้พอสักพักเขาก็โทรกลับมาบอกว่า ได้แล้วนะแต่หนูต้องโอนตังค์ให้พี่คือหนูไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าถ้างานมันยังไงหนูก็ต้องจ่ายพี่เขาอะค่ะหนูก็ต้องแบบโอนไปก็ได้อย่างเงี้ยค่ะยังไงเราก็ต้องจ่ายหนูก็เลยด้วยความไว้ใจติดต่อไม่ได้ไม่ได้เงินคืนค่ะ
ไม่ได้เงินคืน ติดต่อไม่ได้ด้วย งานจะจัดเมื่อไหร่คะ
จริงๆจะจัด15 พฤษภาแต่เลื่อนออกไปแล้วค่ะ
เนี่ยดูสิ
เนี่ยสุดท้ายต้องเลื่อนนะ
ค่ะ
คือตรวจสอบจากโปรไฟล์ต่างๆใน Facebook ในเพจแล้วมันก็ดูน่าเชื่อถือมันมีการรีวิวต่างๆแล้วติดต่อได้ในช่วงแรกมันก็ดีนะ
อันนี้น่าเห็นใจเธอมากๆนะ
ค่ะ
งานแต่งกำหนดไว้เรียบร้อยแล้วพอถึงใกล้จะถึงวันจริงปรากฏว่าติดต่อไม่ได้แบบนี้ต้องเลื่อนออกไปเลยอะ
เออ ใช่นอกจาก
เนี่ย
เสียหาย
เสียเงินแล้วเนี่ยแหละคือพอต้องเลื่อนงานแต่งงานมันเป็นเรื่องของจิตใจด้วยนะเราแบบเฝ้า
มันไม่ใช่แค่จ่าย
ค่ะ
รออะไรอย่างเงี้ย
ค่ามัดจำแล้วเดี๋ยวนี้อันนี้คือเขาให้จ่ายเต็มเลยอะ
ที่บ้านแล้วหนูกลัวห้องน้ำไม่พอพี่เขาก็เสนอว่า
จ่ายเต็มจำนวนเนี่ย 75,000 เนี่ยคุณผู้ชมทนายรัชพลบอกว่าเบื้องต้นนะครับได้รับเรื่องร้องทุกข์จากกลุ่มผู้เสียหายไว้แล้วแล้วก็หลังจากนี้
คนอื่นเนี่ยมาใช้นะครับแล้วแอบอ้างว่าเป็นผลงานของเราตรงนี้อาจจะเข้าข่ายนะครับเป็นเรื่องของ
จะประสานไปยังตำรวจกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท.นะครับให้ตรวจสอบ account ชื่อของผู้ใช้
ฉ้อโกงประชาชนครับแล้วก็พรบคอม นะซึ่งก็สามารถที่จะดำเนินคดีได้นะครับแต่ว่า
Facebook นี่แหละ
ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ
ที่กลุ่มผู้เสียหายอ้างว่า
ลักษณะ
confirm กับเขาอะค่ะน่าจะประมาณเดือนกุมภาที่ว่าจะให้เขาเข้ามาดูสถานที่ในบ้าน
ติดต่อกับหญิงออร์แกไนเซอร์ว่าเป็นการเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชน และกระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์หรือไม่เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
แล้วก็จะให้เขาไปดูสถานที่ในการจัดงานแต่ง แต่ว่าเขาบอกว่าตรงงานแต่งเนี่ยเขาเคยไปมาแล้ว
โอ้หลอกไปได้ยังไงตั้ง 31คู่เนี่ย
เยอะนะ
คือก็ต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแล้วนะคะ
ใช่ครับ